สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพุธที่ 13 ธันวาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปรับตัวเพิ่มขึ้นแตะ 1,996 ดอลลาร์ แต่ในที่สุดมีแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่สหรัฐเปิดเผย ตัวเลข CPI หรือว่าดัชนีราคาผู้บริโภคออกมา อาจจะทำให้ตลาดผิดหวังนิดหน่อย ตัวเลขของเดือนพฤศจิกายนเนี่ยเพิ่มขึ้น 0.1% เมื่อเทียบรายเดือนมากกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมาทรงตัว แต่ว่าเทียบรายปีเนี่ยตัวเลขตามที่ตลาดคาดการณ์ไว้เลยก็คือ 3.1% ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืนลดลงเล็กน้อย 2.2 ดอลลาร์ปิดที่ 1,979 ดอลลาร์ค่ะ ดอลลาร์อ่อนค่าลงถึงแม้ว่าตัวเลข CPI อาจจะออกมามากกว่าตลาดคาดการณ์ไว้ แต่ว่าบอนด์ยิลด์สหรัฐไม่ว่าจะเป็นอายุ 2 ปี อายุ 10 ปี ปรับตัวเพิ่มขึ้น สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนก็ยังกังวลว่าเฟดอาจจำเป็นต้อง ตรึงดอกเบี้ยในระดับที่สูงยาวนานมากขึ้น ส่วนกองทุน SPR Gold Trust เมื่อวานขายทองคำต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วก็ขายออกมา 2.89 ตันค่ะ คืนนี้ติดตามการประชุมเฟดนะคะ แต่ก่อนที่จะทราบผลการประชุมเฟด ก็มีตัวเลขเงินเฟ้ออีกตัวหนึ่งของสหรัฐก็คือ PPI จะชิงราคาผู้ผลิต ซึ่งของเดือนพฤศจิกายนตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น 0.1% เมื่อเทียบปลายเดือนแล้วก็เพิ่มขึ้น 1.3% เมื่อเทียบปลายปีนะคะ เทียบปลายเดือนอาจจะเร่งตัวสูงขึ้น แต่เทียบปลายปีเนี่ย ก็มีแนวโน้มลดลง ก็อาจจะมีความผันผวนได้นะคะ ในส่วนของก่อนประชุมเฟดจากตัวเลข PPI ส่วนการประชุมเฟด ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายของปีนี้แล้วนะคะ ติดตาม 3 ประเด็น 1 ก็คือผลการประชุมเฟดและแถลงการหลังการประชุม 2 dot plot หรือประมาณการดอกเบี้ย 3 การแถลงของประธานเฟดค่ะ สำหรับผลการประชุมเฟดครั้งนี้ก็คงไม่ขึ้นดอกเบี้ยนะคะ ติดต่อกันเป็นครั้งที่ 3 ดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ 5.25 ถึง 5.5% แถลงการหลังการประชุมเนี้ยก็จะอาจจะทราบ ทิศทางดอกเบี้ยบ้างนะคะ แต่ว่าดอทพอตจะค่อนข้างจะชัดเจนมากว่า ตกลงปีหน้าเฟดจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งนะคะ ดอทพอตตอนเดือนกันยายนเฟดคาดการณ์จะลดดอกเบี้ยปีหน้า 2 ครั้ง ตอนนี้ตลาดประเมินว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยประมาณ 4-5 ครั้ง แล้วก็จะลดดอกเบี้ยครั้งแรกก็คือเดือนพฤษภาคมปีหน้านะคะ ตรงนี้คิดว่าค่อนข้างจะสำคัญ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตลาด คาดการไว้ในทางค่อนข้างจะบวกทีเดียว นะคะราคาทองคำปรับตัวขึ้น all time high เพราะว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะลดดอกเบี้ยปีหน้าถึง 5 ครั้งในเชิงรุกทีเดียว และก่อนหน้านี้เขาบอกว่าจะลดประมาณเดือนมีนาคมด้วยที่ตลาดคาดการณ์ไว้นะคะมุมมองของเฟดจะชัดเจนขึ้นแล้วแหละนะคะว่าปีหน้าตกลงจะลดดอกเบี้ยกี่ครั้งแน่แล้วก็จะมีผล กระทบกับราคาทองคำในกรณีที่เฟดลดดอกเบี้ยแค่2ครั้งนะคะทองคำก็อาจจะลงไปแหละนะคะ 1,950 ดอลลาร์จะมีให้เห็น แต่ถ้ากรณีที่ดีก็คือลดดอกเบี้ยประมาณ 3-4 ครั้งเนี่ยทองคำก็มีโอกาสทะลุ 2,000 ดอลลาร์ค่ะ ดังนั้นแนวโน้มราคาทองคำคืนนี้ก็คงผันผวนตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดในปีหน้าเป็นหลักเลย ระยะสั้นให้แนวรับ 1,970 ดอลลาร์ 1,950 ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน 2,000 ดอลลาร์ทะลุขึ้นไปได้ 2,007 ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน 3 ครั้งขายออกช่วงเย็น 33,500 บาทลดลงไป 200 บาทค่ะ ทองแท่งให้แนวรับ 33,400 บาท 33,200 บาท แนวต้าน 33,700 บาทแล้วก็ 33,750 บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนทองแท่ง ยังอยากให้เวทแอนซีรอดูการประชุมเฟดก่อนนะคะแล้วก็คืนนี้คิดว่า ทองคำน่าจะผันผวนแน่นอนค่ะ ก็รอซื้อเมื่ออ่อนตัวนะคะ 1,950 ดอลลาร์มีให้เห็นทยอยสะสมบางส่วน ส่วน Gold Future เก็งกำไรฝั่งซื้อ 1,950 ดอลลาร์ Cut Loss 1,940 ดอลลาร์ Gold Online Future แนะนำฝั่งซื้อเช่นเดียวกันค่ะ 1,955 ดอลลาร์ Cut Loss 1,945 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาท เมื่อวานอ่อนค่าลงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะอยู่ประมาณ35บาท70สตางค์ เงินบาทคิดว่าก็คงผันผวนตามเงินดอลลาร์เป็นหลักนะคะแนวรับ35บาท40สตางค์ แนวต้าน35 80สตางค์ค่ะ USD Future Trading ตามกรอบ35บาท35สตางค์ถึง35บาท75สตางค์ได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะสวัสดีค่ะ